สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Art Talkative กันอีกครั้งในวันนี้ก็จะมารีวิวอะไรก็ได้นะครับ ตอนไลฟ์สดเนี่ยก็มีคนเม้นว่าลองรีวิวพวก figure หรือว่าของเล่นผมมีปัญหาคือผมมีไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่เมื่อวันที่ 11 เดือน 11 เดี๋ยวที่รู้กันมันคือเดือนการช้อปปิ้งวันแห่งการช้อปปิ้งนะครับ Lazada Shopee ก็ลดของเยอะผมก็เลยซื้อมา 2-3 ชิ้นนะครับ ซึ่ง ถ้าใครดูคลิปเก่าที่บอกว่าความฝันวัยเด็กของ Art Talkative นั่นคือ การมีริวคิที่ใส่การ์ดริวคิอะไรแบบนั้นนะครับเพราะว่าเด็กก็คือผมชอบไรเดอร์ริวคิมาก ซึ่งในคลิปก่อนผมก็ได้พูดถึงนี่ครับ DX ของริวคิสวาย ซึ่งก็ถือว่ามันใหญ่แล้วก็ดูเท่มากอะไรแบบนั้นนะครับ ชิง เขาแถมสวายของไนท์มาไม่ใช่สวายของริวคินะครับ นี่ซึ่งผมซื้อเป็นของมือสองจากร้านทอยไฟเวอร์บ้างทอยจำได้นะครับใน Shopee ซึ่งในร้านเนี่ยนอกจากไอ้ตัวเนี่ยมันก็มีตัวนี้ด้วยนะครับซึ่งเอาจริงอ่ะตัวผมอยากได้มากสุดในวัยเด็กอ่ะไม่ใช่ตัวนี้เพราะฉะนั้นริวคิมันยังฉายไม่ถึงตอนมาใช้เซอร์ไวไงตอนที่ผมดูจำได้วัยเด็กอ่ะผมอยากได้ DS นี่แบบนี้มากคือ สวมข้อมือแล้ว ใส่การ์ดนะครับซึ่ง แน่นอนแหละผมก็ซื้อมือสองจากร้านเดิมนะจริงๆเหมือนจะมีมือสองที่มีกล่องสภาพดีกว่านี้แต่มันแพงไงผมก็เลยซื้อตัวนี้มา จากราคา900กว่าบาทมัน Shopee 11มันเหลือประมาณ800บาทนะครับซึ่งอันนี้เก็บไว้ก่อน ถ้าใครอยากรู้เรื่อง DS ตรงนี้ก็ไปดูคลิปเก่าได้นะครับ ซึ่งเราเจอว่าสภาพค่อนข้างจะโทรมก็โทรมพอสมควรนะครับอยู่จากด้านหลังเนี่ยดูดิ แต่ก็แปลกนี่มันของเล่นตั้งปี 2002 อ่ะเนี่ย 2001 2002 อ่ะมัน 20 กว่าปีแล้วอ่ะโอ้โหแถมยังใช้งานได้ก็ถือว่ามันเทพแล้วนะครับใช้งานได้ถือว่าหรูแล้ว ซึ่ง อย่างที่เห็น ปัญหาก็คือมันเป็นของเล่นเด็กไงดังนั้นเนี่ยไซส์มันเลยดูเด็กมาหน่อยอย่างเช่นเนี่ยเวลาจับเนี่ยผมใส่ได้แค่3นิ้วถ้าใส่4นิ้วมันจะเบียดมากและมันขยับไม่สะดวกเลยนะครับและมันใส่ได้แค่มือซ้ายเพราะว่าเนี่ยมันจะมีปุ่มกดที่มีเอฟเฟกต์ไงเคยมีปุ่มกดได้ มันใส่แค่มือซ้าย เดี๋ยวลองทดสอบการ์ดดู ชึง เอาไว้คราวหน้าถ้าเกิดมีเงินอีกจะซื้อตัวการ์ดไอตัวเข็มขัดนะครับ ชึงเปิดก่อน วิ่งแปลงร่างแล้ว เขาแถมการ์ดมาให้5ใบทุกครั้งนะครับก็นี่นะครับอันนี้รวมการ์ดเก่าของตัว DX เก่าที่เขาแถมการ์ดมาให้ด้วย จุดเด่นเนี่ยคือของตัวเนี่ยอ่านการ์ดได้ถูกต้องกว่า DX Survive ซะอีกนะครับเพราะบางครั้ง DX Survive เนี่ยอ่านการ์ดเว้นไม่ได้ไอ้การ์ดเว้นไอ้โล่ครับ อ่านโล่ไม่ได้มันเป็นโซดเว้นแทนนะครับแต่เนี้ยอ่านถูกนะครับแต่ปัญหาก็คือ มันอ่านถูกเฉพาะการ์ดริวคิแล้วเกิดเป็นการ์ดที่ผมโมเนี่ยตัดขอบเองเนี่ย มันอ่านได้บางอันเท่านั้นในขณะที่ DXY เนี่ยโอ้โหอ่านได้ดีแหละ อ่านการ์ดยูกิที่ผมจะมาตัดเล่นได้นะครับเรามาทดสอบดู ชึง เริ่มแรก มันไม่ใช่การ์ดในหนังนะครับมันเป็นการ์ดที่เหมือนชื่อแบบมันจะมีเสียงออกมาเฉยเสียงอะไรชึง อ้าวเสียง ไม่ ฐานมันค่าจะเนี่ยรวนอยู่ครับก่อนนอกของเก่าแล้ว ทำไม มันเป็นเหมือนเอฟเฟกต์เสียงตัวละครพูดอะไรแบบนั้นนะครับ ออก ชึง ชุดเว้นของเซอร์ไวนะครับ ชูดเว้นต่อ วิ่ง เก็บไป ต่อไปเป็น ซอสเว้นของไนท์เซอร์ไวนะครับไม่มีซอสเว้นของริวคิไว้แต่มันก็อ่านได้มีรูเจาะมันอ่าน สมัยก่อนมันไม่มีบาร์โค้ดไงต้องอ่านผ่านมันแสงรูรับแสงนะครับ ลวน ชิงหยิบดาบขึ้นมาวิ่งถ้ามีดาบของมีแล้วได้ครับ คลิกเวนโตของริวคิเซอร์ไวนะครับ แยกล่าง อันนี้ดรากูลก็เป็นการที่ไม่มีใน หนังนะครับ ไว้บอกชื่อเฉยว่ายี่การ์ดไรเดอร์ริวคินะครับ เนี่ยไอการ์ดเว้นตัวปัญหาเนี่ย ไอ DXY เนี่ยอ่านไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็นตัวของโอดินด้วยนะ นี่แอดเวนโตของไอโอจานะครับที่เอา3ตัวรวมร่างกันนะครับ ซึ่งอันนี้ก็แอดเวนของ ริวคิสเซอร์ไวแต่เราจะเห็นว่ามันแอดเวนมันกับของโอจานะแต่โอจามี2รูแต่ของแอดเวนของริวคิมีรูเดียวซึ่งแอดเวนเหมือนกันแต่มีเสียงเอฟเฟกที่แตกต่างกันนะครับเรามาดูแอดเวนของ ริวคิ จะมีเสียงแตกต่างกันแล้ว นี่ดูคิอะไรสักอย่างนะครับ และใบสุดท้าย ถ้าไม่ตาย Final Vent แต่เป็นของฟาร์มนะครับไม่มี Final Vent รูปของริวคินะครับ อุ้ยแล้วก็ทำท่าอะไรแบบนั้น อันนี้เป็นส่วนของการ์ดนี่ดูยูกิบ้าง อย่างที่บอกมันใช้ไม่ได้แทบจะครึ่งครึ่งเลยนะครับถ้าเป็น DXY นี่อ่านได้ดีอยู่นะครับ ไปลองสุ่มดูการ์ดอะไรเอ่ยมาจากอะไร Steel Vento การ์ดขโมยนะครับ Steel Vento Dark Hole การ์ด Black Hole Nasty Vento การ์ดของไนท์นะครับที่จะปล่อย Dark Wing มาแล้วก็ส่งเสียงอัลตราโซนิกนะครับ เด็กอยู่ใด เนี่ยนี่ตัวแปลว่าใช้ไม่ได้นะครับเนี่ย อันนี้ไม่ได้แต่ใน DXY ใช้ได้นะ อันนี้ก็ไม่ได้ Return Vent นะครับการนี้ไม่เคยเท่าจำได้ไม่สึกจะไม่เคยใช้ในหนังเลยนะแต่มีการนี้อยู่นะครับที่เหมือนเป็นการ Return อะไรสักอย่างนี่แหละ Confine เป็นการ์ดของตัวไก่นะครับที่สามารถทำให้พลังของไรเดอร์อื่นไร้ผลไม่ว่าจะเสกดาบเสกโล่ก็เสกไม่ได้ใช้ถ้าไม่ตายก็ไม่ได้ด้วยแต่ว่าเป็นการ์ดที่โกงพอตัวนะคล้ายๆกับ Freeze Vent นะครับ อันนี้ไม่ได้ การ์ดเว้นเหมือนกันนะครับ นี่ก็ไม่ได้ อันนี้เหมือนไม่ใช่ชื่อไม่ใช่พลังนะครับแต่เหมือนเป็นชื่อท่าหรือเรียกอะไรสักอย่างนะครับ ฟังไม่ถนัดเหมือนกัน Black Magician Girl กาดเว้นอีกแล้วนะครับ อะไรไรโดชูเตอร์อะไรสักอย่างนะครับ เสียงเหมือนมอไซค์น่าเป็นตัวมอไซค์มั้ง นี่ไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ได้ ใบสุดท้าย ก็ไม่ได้เนี่ยเราจะเห็นว่าถ้าเกิดเป็นการ์ดลูคีจริงอ่านข้างถูกนะครับแต่พอเป็นการ์ดที่โมดีเองเนี่ยมันจะอ่านไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวลอง ตัวอื่นบ้าง ลองตัวสวายมาใช้บ้างนะครับ ผมจะลองเอาการ์ดที่มันใช้ไม่ได้เมื่อกี้เนี่ยผมแยกมาแล้วจะเอามาใส่นะครับว่ามันใช้ได้ไหมเปิดก่อนReturn Vent นะครับ วันนี้การที่ใช้ไม่ได้ในตัวเมื่อกี้นะครับลองมาใช้ในสวายจะได้นะครับ Steal Vent การขโมยนะครับ Steal อีกแล้วนะครับ จริงๆมันส่งผลหลายแบบอยู่นะ มันขึ้นอยู่กับการจัดตำแหน่งรูมั้งแสงมันรับแสงนะครับ Final เป็น Shoot Vento Copy Vento การ์ดใหม่บ้าง การ์ดที่ Copy ของได้นะครับ ที่ไลอากับตัว Verde ใช้นะครับ ไปสุดท้าย Swing Vento ก็ของ Verde นะครับที่จะเป็นแส้ม้วนๆที่จะการตัวไลอานะครับ นี่คือตัวของ Survive ขนาดไม่ใส่การ์ดยังอ่านได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ความฝันในวัยเด็กของผมในส่วนของก็ได้มันมานะครับผมก็เอาเล่นแก้เพลินๆนะครับ เอาไว้แบบเบื่อๆไงใส่มาอ่านการ์ดวิ่งๆแล้วก็เป็นไอเดียไว้แต่ง fic ด้วยนะครับแล้วผมก็รู้ผมแต่งแฟนฟิกเนาะเดี๋ยวแฟนฟิกข้างหน้าเนี่ยก็จะมีเกี่ยวกับการ์ดลูคีนี่นำมาใช้นะครับ เรียกว่าเป็นไรเดอร์เรื่องโปรดในวัยเด็กผมเลยนะครับตัวละครมีเสน่ห์โอจาเท่เท่กว่าพระเอก <laughs> เสียดายที่ตัวที่อ่านการ์ดได้เนี่ยมันก็มี นี่แหละริวคิกับริวงะอีกอันนึง ที่เหลือถ้าจะได้เหมือนจะอ่านการ์ดไม่ได้มั้งเพราะว่าโครงสร้างมันไม่เหมาะการอ่านการ์ดไงรูรับแสงมันไม่มีนะ ของโอจาเงี้ยของโซดาเงี้ยของไทเกอร์อย่างงี้นะครับ เพราะแบบมันรูปแบบของริวคิมันจะแบบมันจะดูพิเศษกว่าตอนนี้เหมือนมีรูรับแสงมั้งทั้งของเซอร์ไวแล้วของปกตินะครับ ก็ประมาณนี้เนาะท่านผู้ชมคิดยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้ครับก่อนจากกันไป ก็มี ช็อตผมโชว์จูนิเบียของผมนะครับก็ไปดูกันเลยนะครับ
お前いつか俺と戦うと言ったな。